มันไม่ใช่รุ่นใหม่ครับ แต่มันเป็นรุ่นที่ประทับใจสำหรับผม แล้วทำไมผมถึงเพิ่งมารีวิว ก็เพราะว่าผมเพิ่งเจอมันนั่นเอง เนื้อคู่กันแล้ว ก็ไม่แคล้วกันหรอก นี่คือนาฬิกาที่โดนใจผมมากที่สุด Garmin Instinct Crossover รุ่น Solar ไม่ว่าจะขี่มอไซค์หรือแคมปิ้งก็ตอบโจทย์ผมมากที่สุด จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ หลายคลิปผ่านไปนะครับ ก็เพิ่งจะมารีวิวกับของชิ้นหนึ่งนั่นก็คือนาฬิกา Garmin Instinct Crossover รุ่นนี้ครับ มันไม่ใช่นาฬิกาตัวใหม่อะไรนะครับ เรียกว่าน่าจะตกรุ่นไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่มันตอบโจทย์ผมมากที่สุด ผมใช้มาระยะเวลาประมาณ หก เดือน ก็รู้สึกว่านี่แหละครับ คือนาฬิกาที่ใช่สำหรับผมมากที่สุด Garmin Instinct Crossover เนี่ย เป็นนาฬิกา Smartwatch น่าจะรุ่นแรกเลยนะครับของ Garmin ที่ว่าเป็นระบบไฮบริดที่ประสานกับนาฬิกาเข็มแบบอนาล็อกดิจิตอลได้แบบอย่างลงตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงข้อมูลที่ครบครัน อย่างการนับก้าวของเท้า การแสดงเวลาที่ตรงกับเวลาโลกมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการรับข้อความหรือว่าจะเป็นการแสดงเข็มทิศอะไรต่างๆ ซึ่งนาฬิกาตัวนี้มันทำได้หมดเลยครับ เรื่องความทนทานเนี่ยมันก็หายห่วงเลยนะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้ก็คือมันมีความทนทานในมาตรฐานของ Technical นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถกันน้ำได้ถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยครับ ถ้าเป็นแบบพวกเราเนี่ยเราสามารถจะไปว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำเล่นได้แบบสบายเลยครับ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เป็นไฮไลท์มากเลยนะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้คือมันมีการประสานกับแบตตัวเองอ่ะมันก็อึดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีการใช้ระบบโซล่าเข้ามาเพื่อชาร์จให้กับตัวนาฬิกาด้วยทำให้การยืดอายุเนี่ยมันมีการยืดอายุการใช้งานสำหรับการชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยมันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในการออกทริปของผมเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าโคตรสบายครับสำหรับการใช้นาฬิกาตัวนี้ในการชาร์จหนึ่งครั้งกับการออกทริปประมาณสิบวันเนี่ยคือแบบอยู่สบายไปเลยครับ เพราะว่าระยะเวลาในการชาร์จหนึ่งรอบเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณยี่สิบวันหรือว่าถ้าสูงสุดของผมตอนนี้คือยี่สิบแปดวันนั่นเองนะครับสำหรับคนชอบเดินป่านะครับ ตัวนี้มันมีระบบ จี พี เอส Multi จี เอ็น เอส เอส ซึ่งมาพร้อมกับเซ็นเซอร์การวัดความสูง ความกดอากาศและเข็มทิศ รวมอยู่ในฟีเจอร์ของนาฬิกาตัวนี้ด้วย มันเป็นฟีเจอร์ Track Back นะครับ ที่ช่วยนำเรากลับมาจุดเดิมได้ แม้จะไม่มีสัญญาณมือถือเลยนะครับ และมีเรื่องที่ผมชอบมากครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้นั่นก็คือระบบ Garmin Pay นั่นเอง คือมันสะดวกมากครับในการจ่ายตังค์แต่ละครั้งของผมเนี่ย ในการออกทริปต่างๆ ต้องมาล้วงบัตรเครดิตอะไรออกจากกระเป๋านู่นนี่นั่น ซึ่งมันรู้สึกลำบากมากสำหรับผมนะ แต่พอมี Garmin Pay เนี่ย คือกดปุ๊บ แล้วก็แตะจ่ายตังค์เรียบร้อย ไม่ต้องไปล้วงอะไรให้ยุ่งยากเลยครับ อ่ะ ในเมื่อมันมีข้อที่ผมชอบแล้ว ต่อมาครับผมจะพูดถึงข้อจำกัดของตัวนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าพอคลิปนี้ออกไปเนี่ย นาฬิกาตัวนี้ยังมีอีกหรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยครับ ระบบโซล่าในการชาร์จ ในการช่วยชาร์จของตัว Garmin Instinct รุ่นโซล่าตัวนี้นะครับ ก็คือระยะเวลาในการชาร์จเนี่ย มันค่อนข้างนานครับ ขนาดช่วงเดือนเมษาหรือว่าในช่วงฤดูร้อนเนี่ยครับ ที่ผมขับรถจากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่เนี่ย มันชาร์จขึ้นมาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองครับ นั่นแหละ ซึ่งผมก็มองว่ามันมันนานอยู่นะ แต่มันก็เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ยืดอายุในการใช้งานของผมได้อีกหนึ่งวันสองวันนั่นเอง แต่ทั้งนี้ครับ ถ้าจะใช้นาฬิการุ่นนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดคือการใช้ในกลางแจ้ง ถ้าคุณใช้ในภายในตัวอาคารทั้งวันอะไรเงี้ย คุณซื้อตัว standard ดีกว่าครับ อย่าซื้อโซล่าเลย เพราะว่าแทบจะไม่ต่างอะไรกันเลย ต่อมาครับ หน้าจอของตัว Garmin Instinct Crossover มันจะเป็นหน้าจอขาวดำครับ ทำให้ในฟีเจอร์ต่างๆ หรือว่าการใช้ธีมต่างๆ ของแอป Garmin ที่เขามีมาให้เนี่ย ในการเลือกหน้าจอในการเลือกอะไรเนี่ย มันมีรูปแบบอะไรที่เหมือนกัน และบางตัวก็ไม่สามารถใช้ได้ เหมือนกับรุ่นสีต่างๆที่ของ Garmin ที่ออกมานะครับ คือตัวเนี้ยมันเน้นในเชิงยุทธวิธีหรือว่าเชิงทหารมากกว่านะครับ ก็คือเน้นอ่านชัดในกลางแจ้ง แล้วก็เน้นความอึดถึกทนนั่นเองนะ สุดท้ายครับเรื่องราคาครับ คือเมื่อเทียบกันแล้วกับรุ่นรุ่นล่าสุดตอนนี้นะครับ ราคามันค่อนข้างจะสูงกว่ารุ่นล่าสุดถ้าเทียบกับฟีเจอร์ของรุ่นล่าสุดที่ให้มานะครับ คือตัวเนี้ย เมื่อเทียบกับรุ่นล่าสุดอ่ะมันจะรู้สึกว่า ซื้อรุ่นล่าสุดดีกว่า แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกว่า เออ ทำไมต้องรุ่นนี้ ก็เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็น ระบบดิจิตอล ที่มีเข็มแล้วก็เป็น Smartwatch ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความ ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและมีความอนาล็อกผสมผสานอยู่ในนาฬิกาตัวเดียวกัน ซึ่งผมรู้สึกว่า นี่แหละ เป็นนาฬิกาที่ใช่สำหรับผมสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ที่ยังไม่ได้รวมถึงฟีเจอร์อะไรต่างๆ นั่นแหละครับ ก็คือสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังสำหรับตัว Garmin Instinct Crossover รุ่น Solar ตัวนี้ สวัสดีครับ